สวัสดีเซฮายครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือว่าเอาไปสร้างแรงบันดาลใจเท่าไหร่นะ แต่ผมก็จะทำคลิปของผมไปเรื่อยๆ เป็นความทรงจำ ถ้าใครมาได้ดูตอนหลังหรือยังไงก็ ขอให้ดูเป็นแนวทางกับสร้างแรงบันดาลใจไว้ก่อนนะ ครั้งนี้อีกคลิปหนึ่งก็คือมาดูร้านกาแฟที่ผมทำนะ ก็ดูผมอ่ะหันไปมองนี่ก่อน อันดับแรกเลยก็มาดูไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะฮะไอ้ที่สีฟ้านี่คือเอ่ออันที่ผมพักอยู่เอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่ที่พักของของของหมู่บ้านอ่ะเป็นของประชาคมอะฮะก็มานี่ฮะนี่ตัวตัวร้านกาแฟ ผมทำมาจากไม้เก่าทำมาจากไม้เก่าทำมาจากไม้เก่าเอ่อใช้ไม้เก่าทำก็เก็บไม้มาขัดแล้วก็มาเนี่ยลงทุนร้านกาแฟนี่ลงทุนไปอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่ากว่าหมื่นกว่ากว่าแต่ว่าที่หมื่นกว่ามันจะมีตัวแพงตัวมีตัวแพงอย่างพวกเครื่องปั่นพวกอะไรพวกนี้มันจะแพงถ้าตัวร้านจริงๆอ่ะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทผมใช้เป็นสังกะสีใช้เป็นสังกะสีแล้วก็มีแผ่นเหล็กเก่าก็มาติดอ่ะอย่างเสาพวกนี้จะเป็นไม้เก่าไม้เก่าฮะขอเข้ามาแล้วก็มีของของเก่าๆพวกไม้อัดพวกอะไรเนี่ยอ่ะผมจะพาไปดูว่าเนี่ยอันนี้ลงไว้สี่เสาแล้วคานนั้นผมใช้ไม้ยูคาลิปทำอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่าใช้ถ่ายมือเดียวคานนี้ใช้ไม้ยูคาลิปทำแล้วก็มีพวกของตุ๊กตาเก่าๆนั้นก็เอามาขายแล้วก็เอามาโชว์ฮะอยู่ตรงนั้นฮะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายรายละเอียดให้ดูอีกทีนะนี่ผมดูว่าพวกนี้จะเป็นของไอ้นี่ของเก่า <coughs> นี่นะฮะดูกันนะตอนนี้ซื้อตัวนี้มาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเป็นชั้นเก่าเขาขายมาอ๋อสักครู่ครับครับผมขอโทษทีนะครับฮะพอดีลูกค้ามาเออครับผมอ่าก็ตรงนี้ฮะก็มีวันก่อนมาเขามาติดไอ้นี่ฮะแล้วเนี่ยก็ลงเป็นพวกนี้ก่อนพวกนี้จะเป็นของเก่าแล้วก็มีไม้เอามาแต่งร้านนะฮะอ่ะเครื่องมือยังห้อยอยู่ไม่ว่ากันนะก็มีอาหารการกินก็ทำกันแถวๆนี้ฮะอันนี้เป็นบานหน้าต่างเก่าขออนุญาตนะฮะถ้าบังมั่งหรือว่าสายตะหัวไปหน่อยพอดีว่าไม่ค่อยชำนาญพวกนี้ก็เป็นไม้เก่า เอามาต่อเอามาทำพวกชั้นอ่ะขออนุญาตนะเห็นเห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะ นั่นก็เป็นชั้นไม้เก่าก็มาทำเรียงขายแก้วขายพวกตุ๊กตา อย่างฮะข้างในนั่นฮะมีอยู่เห็นไหมฮะว่า เอ่อ พวกของ ตุ๊กตาของประดับบ้าน นะฮะมีอยู่มีอยู่ อ่ะก็มีก็เนี่ยจะมีแพงหน่อยก็มีอย่างพวกเครื่องปั่นพวกพวกนี้ราคาจะสูงหน่อย ก็ยังอยู่ประมาณอยู่ที่ประมาณหมื่นสามถึงหมื่นห้าน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะ โอเคนะครับคือคือเอาสักส่วนหนึ่ง ป้ายเปิดผมก็ไม่ทำมากครับอันนี้ก็เขียนเอา นะ เขียนเอา เดี๋ยวพวกไม้เก่าแล้วจริงๆมันก็สวยขอให้แต่งดีๆแล้วทำดีๆก็ประหยัดลงไปเยอะ อะไรที่มีใช้เราก็เอามาใช้ก่อน นะฮะก็ ดูเป็นแนวทางกันไปนะ แล้วผมจะลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ในยูริปก็ห่างหน่อยสังกะสีมันจะตีห่างได้ ก็คือใช้ ตัวเป็นแปรเป็นแปรออกมาก็ทำเองนะฮะ ในพวกเครื่องใช้เครื่องอะไรต่างๆครับผมก็อย่างที่บอกอ่ะ อาจจะเป็นที่พักเป็นที่ พักผ่อนใจหรือเป็นที่ให้รู้สึกอันนี้มั่ง ก็เป็นร้านกาแฟนะฮะมานอนเล่นมานอนอะไร ก็มีเพิ่งลงทีวีไปเครื่องนึง แล้วก็ นะฮะเพลินๆ <laughs> ประวันก็มีติด ไวไฟ เหมือนกัน แต่ก็ไม่ค่อยมีคนมานั่งหรอกฮะ ไอ้ร้านต้นไม้ที่เมื่อกี้นี่ผมก็ว่าเดี๋ยวจะทำที่นั่งให้คนมาทานกาแฟแล้วก็มานั่ง อีกหน่อยอาจจะขายอาหารตามสั่งตรงนี้ ที่แปลนเอาไว้นะฮะ คือ อย่างที่วันนั้นผมอัดคลิปไป เอ่ออัดคลิป ทำ เป็ด นะ ผมว่าผมจะไม่ลบคลิปนะฮะที่ว่าผม ผมผมทำเอาไว้ตั้งเอาไว้ผมว่าจะไม่ลบคลิปก็คือ ใครมาดูจะได้ ศึกษาเป็นแนวทางกับการอันนี้ อย่างที่บอกนะตอนแรกอะมันก็ผมก็เองก็ใช้เวลาเยอะตอนที่ร้าน ล้มหรือว่าปิด กิจการไปอะก็ใช้เวลาเป็นปีสองปี แต่ผมว่าถ้าถ้าทุกคนลุกขึ้นไหวได้ ผมก็ดีใจด้วยนะอย่างผมเองก็บางทีเรา ไม่มีอะไรมาแนะนำไม่มีอะไรเหมือนเหมือนเหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลเราเยอะขึ้น การพูดแรงบันดาลใจหรือว่า ความคิดทำให้เราลุกขึ้นสู้กระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาอีกทีเนี่ยมันเยอะแล้ว การแข่งขันก็สูงขึ้น เอาวันนี้นะ อย่างร้านกาแฟที่ทำเนี่ยผมก็บอกเลยเนี่ย เธอไปยังไม่กี่ไม่กี่เมตรก็มีอีกร้านหนึ่งตั้งอยู่ ถอยไปข้างหลังนั่นก็มีอีกร้านหนึ่งตั้งอยู่แต่ก็คือ เหมือนมารีแลกซ์พักผ่อนวันหนึ่งก็อาจจะขายได้บ้างสามร้อยห้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อยก็ไม่เคยถึงพันสักทีแต่ก็โอเคพออยู่ได้เพราะ พยายามหาตัวอื่นเข้ามาช่วย ก็ขอย้ำอีกทีว่า ถ้าล้มแล้วรีบให้ลุกลุกให้ไว ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดใช่ที่สุดทำแบบน็อกรอบถ้าทำแล้วเรารู้สึกเอ้ยตัวนี้ไปไม่ไหว กินทุนเราเสียเวลาเราก็เลิกหาใหม่ อย่าทำในสิ่งที่รักเพราะทำสิ่งที่รักมันไม่ได้เงินบางทีอย่างร้านกาแฟเนี่ยมันก็ทำในสิ่งที่รักเราแต่อย่างผมเองอ่ะผมมีตัวอื่นเข้ามาช่วยอย่างสวนที่อยู่นครนายกก็เคยถ่ายทั้งกุ้ยช่ายทั้งแปลงผักทั้งอะไรก็เดี๋ยวจะทำส่ง หมูผมก็ทำอยู่ไหนหนาจะมาทำหมูหันขายอยู่ที่เส้นดินแดงนครนายก ก็เพิ่งเริ่มต้นจริงๆจังก็ปีปีนี้ฮะปอเบอร์ก็ยังไม่มีทุนไปทำก็ยังไงก็ ดูแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะอาจจะดูไม่สวยงามอย่างคลิปของผมอาจจะดูไม่สวยงามอาจจะดูไม่ ไม่ perfect หรือดูตลกเฮฮาอะไรแต่ว่าผมก็ทำในสไตล์ของผมแล้วก็แนวของผมแล้วกันว่า ได้ยังไงบ้าง ก็ดูเป็นแนวทางกันนะมีอะไรแนะนำหรือพูดคุยกันก็ ฝากข้อความไว้คุยกันได้ผมไม่ได้อะไรเลยยังรับข้อความคิดเห็นไม่ว่าจะอายุขนาดไหนรุ่นไหนรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นโตรุ่นกลางรุ่นเล็กผมรับได้หมดผมพร้อมที่จะรับฟังทุกไอเดียทุกความคิดเสมอ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับผมสวัสดีครับ